เขียนได้นะ
พี่สาวครับ
ครับว่าไง
โอ้โห โห
ใครอะใครโดนเหรอ
โหเสียงใหญ่กว่าพ่อผมอีก มาทำไมเนี่ยพี่
กูรอพีเอ็กเนี่ยไอ้เหี้ย
รอเหมือนกันนะ
มึงจะทำอะไรวะ
ไปไม่ต่อ ไอ้น้องมันไปบิดเงินเลยน้องมันโดนโดนโอนเงินเช็คชื่อ เลยมาแจ้งไว้ให้น้องอ่ะแล้วพี่มาทำอะไร
กูจะเป็นผู้ชายเนี่ย
เอ้าแล้วไม่เป็นผู้หญิงอ่ะ
สองวันแล้วเนี่ย
<laughs> เออดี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 แล้วไม่บอกให้เขาเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เขาไม่ยอมเปลี่ยนให้กูเนี่ยกูจะเอาบัตรแก๊งออกเขาก็ไม่เอาออกให้
ไม่ แก๊งไหน
เขาก็ไง
อ๋อ
คนอื่นออกมาแล้วของกูยังไม่ไม่ออกเลย
ไม่ แล้วแล้วทำไมแล้วทำไมไม่เปลี่ยนผู้ชายอ่ะเอ้ยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
พี่เบล
ไม่
นี่หนูอ่างเปานะ
อ่า ครับไม่
บิดของอ่ะ
ใครบิดของ ฮะ
ชินจิ
คือใคร
มันบิดไปคนหนึ่ง ที่หนูเจอตัวมันหนูอุ้มมันอยู่อ่ะ
คืออะไร คือมันบิดของหนูเหรอ
เขาฝากมาขายไง
คืออะไรพี่ไม่เข้าใจหน่อยหนูลองอธิบายดิ
หนูโดนบิดของไอ้นี่อ่ะบิดโอลิเทพ
อ่า อ่า
สิบอัน
โห หนูเสียเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
หนู ประมาณสามแสนสองหมื่นมั้งแล้วก็ตอนเนี้ยอุ้มมันอยู่
ใช่เหรอ อยู่ที่ไหน
ได้เปล่าวะ ตอนนี้หนูไม่รู้อยู่ไหนเพื่อนหนูอุ้มอยู่อ่ะ
อ่ะอุ้มอุ้มฆ่ามันนะนะ มันชื่ออะไร
ชื่ออาชินจิ
อาชินจิ
เมื่อวานหนูเห็นมันบิดไอ้นี่ไปอยู่
บิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ไม่ใช่ของหนูอ่ะมันของเพื่อน
โอเคโอเคชื่ออาชินจิใช่ไหม ส่งชื่อมาให้พี่หน่อยดิ
ใช่ ได้
ไอ้ไคโดเพื่อนมึงชื่ออะไร
น้องน้องไม่ใช่น้องไม่ใช่เพื่อนผม
เออน้องมึงชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะไอชินมั้ง
เหรอแล้วไม่บิดทำเหี้ยอะไร
อยู่ในแก๊งเราอ่ะ ไม่รู้มันอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่บิดเยอะนะมึงอยู่ไหน
มันเออโดนเอ๋ยมั้งทำไมอ่ะ
บิดน้องกูไอสัตว์
<laughs> เอาดี
มันมันเป็นน้องมึงเหรอ มันเป็นน้องมึงเหรอ
ก็มันอยู่ในแก๊ง
ไอ้เหี้ยทำตัวสะทุนจังวะไอสัตว์มึงเอามาคุยดิไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเอ๋ยมั้ง
เป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์บิดอยู่นั่นแหละปัญญาอ่อน
ทำไมมันไปทำอะไรมา
มาบิดน้องกูอีก
มันไปทำมันไปบิดใครบิดอะไรมา
มันบิดตังน้องกูสามแสน
ลองโทรถามมันดิ
มึงให้มันโอนมานะถ้ามึงไม่ให้มันโอนมาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
อ้าว
เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะเจอกูด้วย
ผม ใครเราเกี่ยวอะไร
น้องมึงไง
ไม่ก็มันฝากมาแจ้งเฉยๆมันทักดีซีมา
มันทักดีซีมาเฮียอะไรมันก็ เอ็ม จี ดิ อ้าวมึงหลุดเองนะอันเนี้ย
เอาก็พี่หลุดกับพี่ไง เบิร์นไปแล้ววะ
กูว่าต้องโดนใบแล้วมั้งไอ้เหี้ยเพื่อนน้องมึงอะ
มันโตไปให้ มันเอ๋ยมั้งผมโทรไปไม่รับอะ
เหี้ยทำไมทำสันดานแบบเนี้ย คือเขาก็บอกกันไปแล้วเหรอว่าให้เลิกบิดแล้วไม่ใช่เหรอ
น้องมันดิไม่รู้
ไม่รู้อะไรมันบอกมึงบอกน้องมึงยังไม่ใช่เหรอทักดีซีกันด้วยนี่รู้จักกันนี่
ก็ไม่รู้จักกันในเกมนั่นแหละ
ไอ้แค่ตอนประชุมกูก็บอกไปแล้วไอ้สัตว์ยังทำนิสัยอย่างงี้แล้วไปบิดแบบคนรู้จักกูสามแสนพ่อมึงอะ ยาวอ่อนจัด ไอ้เหี้ยนั่นคือใครวะไอ้เหี้ยเตือนจังวะ มึงเอามาคุยดิ
โทรไปอยู่ไหน
เมื่อวานมันก็จะกรีดบิดคนในแก๊งเราฮัลโหล
อ๋อ
พี่อยู่หน้าเวทีหนูมาดิ
เออ
แล้วคือไอ้คนที่อุ้มอยู่ไหน ได้ยินปะ
อิน
คนที่อุ้มอยู่ไหน
แล้วหนูต้องโทรถามเขาอ่ะ
ได้ได้
โอเค
มันหลุดเองนะอันเนี้ย อันนี้มันหลุดเองนะ เอ็ม จี นะผมบอกเลยนะ เหี้ยทำสันดานด้วยคุย ผมไม่ชอบด้วยคนนิสัยแบบนี้ไอ้เหี้ย ผมโคตรเกลียดเลยผมจะบอกให้
ไม่รับเหรอพี่ น่าจะโดนเอ๋ยยังมาเออ
โดนอุ้มอยู่มั้ง แต่นั่นแหละคือมันมาแจ้งมึง ดี ซี
ก็มันมาบอกมาบอกผมว่าจะจะแจ้งใบต้องทำยังไง
มันอะโดนใบก่อนเลยไอ้เหี้ยคนแรก
แล้วผมต้องแคปไปปะ
แคปมา ไม่
เกมแล้วอ่ะ
ใครเกม แล้วเหี้ยนั่นอยู่ไหน
แถวอำนวยอ่ะพี่โดนชุบแถวอำนวยอ่ะพี่
ได้ได้
พี่แบบไปคุยกับมันได้ไหมว่าแบบคืนของหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
ได้ได้ได้ ไอ้ใครโดนมากูดิ รถมึงแต่งยัง
ยัง
มันขึ้นรถกูมา
เนี่ยผมขอเขาดิที
บอกน้องมึงไม่ต้องหนีนะไอสัตว์ เอามาคุยอะ ถ้าไม่คุยอะเรื่องใหญ่กูบอกเลย เข้าข้างไมจีพ่อมึงอะเข้าข้างไมจีบ้านแม่มึงไอ้เหี้ย ไปบิดเงินใครมาไม่รู้มึงจะให้กูมาเข้าข้างมึงปัญญาอ่อนปะไอสัตว์มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เชี่ยมันลบว่ะพี่
ไม่ไม่เป็นไรมึงพูดมาแล้วแค่นั้นแหละ
ไม่แล้วจะเอาอะไรเป็นหลักฐานนะ
อืมคำพูดมึงนี่แหละเพราะอยู่อ่ะมันจะไม่มีหรอก
อ้าว
งั้นมึงก็โดนด้วยเอาดิเอาไงอ่ะเพราะเป็นคนพูดเองเรื่องดีซี
อ้าว อ้าวแล้วผมผิดอีก
มึงก็ผิดอยู่แล้วถ้ามึงไอ้นั่นอ่ะมึงปกป้องมันอ่ะ
ผมไม่ปกป้องมัน
มึงเอามาคุยมันอยู่ไหน
ผมจะปกป้องมันทำไมผมโทรไปไม่รับมันน่าจะอยู่ถามเขาดิพี่เขาน่าจะอุ้มกันอยู่มั้ง
อย่าดิดหนีนะดิดหนีโดนใบนะไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ไหนอ่ะ
บอกมันมาคุย
ไม่ผมโทรไปมันไม่รับนี่ไง
มึงโทรไปดิ
พี่ถามเพื่อนพี่ว่าอุ้มอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อืมมันไม่ได้อุ้มแล้วมึงก็โทรไปดิ
ไอ้โทรอยู่เนี่ย
เป็นไปไม่ได้เว้ยที่มันจะไม่รู้จักกันอ่ะอยู่ๆมันมาแจ้งใบอ่ะไอ้เหี้ย มันต้องรู้จักกันดี มาก
ไม่รับไป พี่ลองโทรดิเจ็ดเจ็ด
ทำไม
ไหนอ่ะ
ไหนแล้วไอ้ตัวที่โดนชุบอยู่ไหนอะ
มันอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าพี่ดาวเนี่ยพี่เราขับรถผ่านไปปะ
เออหนูลองไปดูโรงพยาบาลดิ
สั่งไปโรงพยาบาลสั่ง
มันมีโทรศัพท์แล้วมันรับได้ปะถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่มีโทรศัพท์รับไม่ได้
อ่ามาจากนั้นแหละ
น่าอยู่โรงพยาบาลแล้วมั้ง
ไปดีกว่า
กูก็บอกเลยนะเว้ยที่ประชุมอะว่าห้ามบิดอีกไอ้เหี้ย
เออได้ยินเหมือนกันนั่นแหละ
เป็นเหี้ยอะไรวะ คนนี้รอบที่สี่ละไอ้เหี้ยสามแสนด้วยไอ้สัตว์เยอะด้วยไอ้เหี้ย ทำเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ย หน้าเป็นแบบไหนกูอยากเห็นหน้าเลยไอ้เหี้ย เจอปะ
นี่ปะนี่ไง
เจอเจอพี่
อยู่ไหน
นี่ปะ
เนี่ยเสื้อดำอ่ะ
เลยอ่ะนี่เนี่ยซื้อซื้อได้ข้างในครับ
น้องอะไรพี่เบล
อืม มึงบิดทำเหี้ยอะไรอ่ะ กูบอกมึงไปรอบครั้งรอบรอบนู้นว่าอย่าบิดอีกมึงทำไมถึงทำอีกอ่ะ
เออ ครับผมคิดว่ามันแบบพื้นที่ไร้กฎหมายอ่ะ
ผมคิดที่อะไรกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วไอ้เหี้ยนี่มันรอบที่สี่ที่ห้าแล้วมึงไม่ฟังกูเลย กูบอกว่าเลิกได้แล้วนิสัยแบบเนี้ย มึงจะบิดเขาทำเหี้ยอะไร คือมึงไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมทำไมมึงทำตัวแบบเนี้ย
ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับผมก็จะบิดไปทำของอะครับ
ไม่มันไม่ถูกต้องกูบอกมึงว่าไง มึงอยากได้มึงต้องหาเองดิมึงไปนั่งบิดเขา มึงว่ามันสมควรเหรออันนี้กูถามมึงตรงๆคนอื่นเขาหาเงินมา กูบอกมึงไปกี่ครั้งแล้วไอ้เหี้ยเรื่องบิดเงินเนี่ยมึงว่าสามแสนมึงหาง่ายไหม กูถามมึงดิ
ไม่ครับ
มึงโอนตังคืนมา
ผมส่งของคืนได้ไหม
ไม่ได้กูจะเอาเงิน
ผมผมไม่มีเงินนะครับ
แล้วมึงจะทำอีกไหม
ไม่แล้วครับ
มึงมีจริงเปล่าโอเลโอลิเทียบโอเลเทียบพี่อะไรมึงอะสิบอันอะ
อืมอยู่อยู่ในเรเบลครับ
งั้นมึงมากับกู
เดี๋ยวผมขอนอนก่อนได้ไหมอะครับ
ไม่ต้อง
มีอะไรแล้วบ้างเนี่ย
มึงขึ้นมา
ฮะ
ไพโดมีอะไรแล้วบ้างเนี่ย
มีเกรดเก้าหมื่นแล้วเนาะ
ไม่ไม่อาวุธอะอาวุธ
กูบอกมึงไปแล้วใช่ไหมรอบนั้นอะ กูบอกมึงว่าไงว่าอย่าบิดอีก คือมึงไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมกูถามมึงตรงๆเลยอันเนี้ย
ไม่ไม่ครับผมผมผมก็อยากอยู่อะครับผมเลยรีบพยายามดันของไง
ไม่คือกูบอกมึงว่าให้มึงอะไปทำงานบริสุทธิ์ใช่ไหมแต่อยู่ๆอะมึง
ใช่ครับแต่แต่ผมก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี่นะผมก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องแก๊งนะ
อืมมันไม่เกี่ยวคือถ้าสมมติมึงไปบิดใครอะสมมติมึงเจอตออย่างเงี้ยกูถามจริงๆเลยอะถ้ามึงไปบิด เจ เค อย่างเงี้ยมึงไม่รู้ว่าคนนั้นเป็น เจ เค อะแต่มึงไปบิดเขาอะสุดท้ายแล้วอะเขาก็จะหาชื่อมึงจนเจอว่ามึงอยู่แก๊งไหน คนที่จะหนักใจสุดท้ายอะก็เป็นพวกกูเว้ยกูบอกมึงไปแล้วว่าห้ามบิดอีกเนี่ยรอบเมื่อวานอะกูก็ได้ยินว่ามึงอะจะไปบิดเขาอีกสองคน วันนี้มึงมาบิดอีกสามแสนมันไม่ใช่น้อยเลยนะเว้ย แล้วคืออันเนี้ยคือแบบดีนะเป็นคนรู้จักกูกูถามจริงๆเหอะว่า ถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นเนี่ยที่คุยไม่ได้เนี่ยมึงจะเป็นยังไง อันนี้เขาเอามึงแน่ๆเขาเอามึงอยู่แล้วแต่อันนี้คือกูมาคุยให้ไง แต่กูเตือนมึงไปแล้วกูเตือนมึงไม่รู้กี่ครั้งแล้วไอ้เหี้ยนี่ครั้งที่สี่แล้วนะเว้ยที่มึงทำแบบเนี้ย มึงมึงคิดว่ามึงจะปรับตัวได้ไหมครั้งเนี้ยอะ
ได้ครับ
ถ้ามึงทำอีกมึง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 จะรับผิดชอบยังไง คือกูคุยกับมึงมาครั้งเนี้ยครั้งที่สี่ละรอบแรกกูก็เตือนเตือนมึงไปละ เนี่ยรอบเนี้ยกูเจอมึงเนี่ยครั้งที่สี่แล้วที่มึงทำแบบเนี้ย มันเสียชื่อเรานะเว้ยไอ้เหี้ย กว่าจะทำกันมาแบบถ้ามึงทำอีกอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงเลยวะ
งั้นเดี๋ยวผมไม่ทำแล้วพี่
มึงควรจะคิดได้ตั้งนานแล้วน้องไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกว่าพื้นที่ผิดเลเบลหรืออะไรอะ มึงมีตู้แดงไหม
ไม่มีครับ
กระเป๋าหนึ่งหกศูนย์ห้า สิบอัน แป๊บนึง เนี่ยมึงก็มีของไอ้เหี้ยจริงๆอย่าเพิ่งแป๊บนึง เก็บแล้ว เห็นปะมึงก็มีของ มึงมากูไปขอโทษเขา เห็นไหมมึงก็มีของมึงก็ให้เขาได้มึงจะไปบิดเขาทำไม กูขอเลยนะเว้ยถ้าครั้งหน้ามึงยังจะบิดเขาอีกอ่ะกูว่ามันไม่มีโอกาสแบบนี้แล้วนะเว้ย แก๊งเราก็ไม่ใช่แก๊งเล็กๆนะมึง มึงควรคิดได้แล้วเว้ย อันนี้มึงคิดได้ยังเนี่ยกูถามมึงดิ
คิดได้แล้วครับพี่
โอ้โห
อันอันอันนี้ผมคิดได้จริงๆแล้ว
เดี๋ยวมึงก็ไปบิดเขาอีก
ไม่ไม่แล้วครับ
แล้วเรื่อง ทักดีซีคนอื่นไปมึงอย่าไปหาทำนะไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนอื่นโดนใบนะมึง อันนี้คือไม่มีใครรู้นะมึงมีมึงกับกูรู้สองคนนะที่มึงแบบไปทักดีซีคนอื่นไปบอกให้ไปแจ้งใบเนี่ย ผิดนะเว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไม่ผิด กูไม่ได้เข้าข้างมึงนะเพราะมึงอะผิดจริงเพราะกูเตือนมึงอะมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนู้นกูก็เตือนมึงแล้วเนี่ยกูต้องมานั่งมึงเตือนมึงครั้งนี้อีกไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้มึงอยู่ในแก๊งอะไรเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างมึงอะ
ผมมีให้คอนบวกสามครับแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่กอล์ฟครับ
อย่าทำอีกเลยมึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ย เสียเราเปล่าๆ
คือตอนแรกผมผมก็ไม่คิดอะไรครับผมก็เห็นว่าแบบเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายครับ
มันไม่ใช่ถึงจะพื้นที่ไร้กฎหมายก็จริงนะเว้ย
แล้วก็แบบ
คนน่ะไอ้เหี้ยมันเป็นแก๊งอ่ะมันเป็นชุมชนอ่ะ มันเป็น community อ่ะต่อให้จะเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมึงก็โดนอยู่ดีเป็นไงอ่ะมึงโดนไหมเมื่อกี้ มึงโดนอุ้มไหม
ครับ
โดนไอ้เหี้ยมึงจะคุ้มหมอกูถามจริงเหอะ แค่อีแค่สามแสนเนี่ยแต่มึงต้องโดนแบบกระทืบทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะไม่รู้ว่าจะหายตอนไหนอ่ะ
แต่แต่แต่ที่เขาแต่ผมไม่เคยบอกชื่อเขาเลยไงพี่ แบบไม่ไม่ไม่เคยแบบเขาคือเขาโอนเงินเช็คชื่อผมมาครับ
มันทำได้โอนเงินเช็คชื่อมันทำได้อยู่แล้ว เพราะมึงอะบอกกระเป๋าเขาไปไงถูกไหม
อ๋อครับ
มึงบอกกระเป๋าเขาไปถูกไหม
ใช่ครับแต่ผมก็ไปถามตำรวจมาแล้วนะเขาบอกว่ามันไม่สามารถโอนเงินเช็คชื่อได้ทุกกรณี
ไม่ได้อะไรเรามันได้น้องถ้ามึงบอกกระเป๋าเขาไปอ่ะถ้ามึงบอกเลขกระเป๋าอ่ะก็คือนั่นแหละคือว่ามึงอะจบแล้ว สมมติมึงเลขกระเป๋าอะไรอ่ะมึงบอกกูดิผมซื้อของหน่อยครับเลขกระเป๋าอะไร
หนึ่งสามศูนย์หกครับ
หนึ่งสามศูนย์หก เนี่ยเห็นปะกูก็รู้ชื่อมึงแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้เอง มันมีนี่เว้ยมันไม่ใช่แบบ กูจะบอกไงอ่ะมันไม่ใช่ พี วี พี เว้ยที่แบบว่าบอกเลขกระเป๋าไม่ได้อ่ะอันนี้มัน roleplay ไอ้เหี้ยถ้าแบบนั้นอ่ะถ้าแบบกิฟของอ่ะเอออันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ เอ็ม จี เอ้ยไม่ใช่อันนั้นอ่ะน่าจะ น่าจะใช้บั๊กของเกมมั้งถ้ากิฟของอ่ะแต่อันนี้คือมึงเป็นคนบอกเลขเขาเองไงเขาไม่ได้หาเลขกระเป๋ามึงถูกไหม
ครับ
เออถ้าสมมติว่าแบบมึงไม่ได้บอกเลขกระเป๋าเขาเลยอ่ะแล้วเขาแบบหากิฟของหาเลขมึงอ่ะอันนั้นอ่ะใช่อันนั้นอ่ะโดนบั๊กของเกมแต่คืออันเนี้ยมึงอ่ะบอกเลขกระเป๋าเขาเขาไม่ผิด เดี๋ยวรอเขามา กูไม่รู้ว่าเขาจะด่ามึงหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนที่เขาโทรมาหากูอ่ะเขาร้องไห้แค่นั้นแหละ กูไม่เข้าข้างมึงนะกูบอกเลยมึงผิดจริงอันเนี้ยถูกไหมมึงผิดไหม เพราะกูเตือนมึงไปแล้วครั้งนึง
ครับผม
รอเขามา รอบนี้กูจะบอกจอนนะแต่อยู่ที่ว่ามึงอ่ะจะทำยังไงแต่มึงก็ไปคุยเองว่ามึงอ่ะคืนของแล้ว แล้วจะไม่ทำอีกอะไรมึงก็ว่าไปอ่ะแต่กูช่วยอะไรมึงไม่ได้นะเพราะว่ามึงอ่ะผิด
ครับ
แต่ที่กูมาแบบมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบกูไม่อยากให้มึงแบบอย่างงู้นอย่างงี้นะเว้ยกูอยากให้มึงเป็นคนดีเว้ยไอ้เหี้ยมึงจะแบบมาเป็นโจรอย่างเงี้ยตลอดมันไม่ถูกเว้ย มันไม่สมควรไอ้เหี้ย สมมติมึงไม่ได้อยู่กับกูอย่างเงี้ยอะ มึงตายไปแล้วไอ้เหี้ยเขาเอามึงทุกตลอดอะมึงดิ้นหนีก็ไม่ได้ถ้ามึงจะเล่นนี้แล้วอะถ้ามึงออกประเทศไปอะมึงก็โดนใบไอ้เหี้ยเขาจะตามหามึงตลอดอะมึงต้องอยู่ในประเทศตลอดอะ ถ้ามึงไม่ได้อยู่กับกูอะหรือไม่ได้อยู่กับพวกกูอะมึง <laughs> ไม่ได้มาคุยกับกูอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ย กูไม่อยากให้แบบให้มึงเป็นอย่างนี้ไว้เหี้ยมัน มันไม่ดีเว้ย มันไม่ได้อะไรนะเว้ยมีแต่เสียกับเสียมึงลองไปคิดดูดีๆถ้ามึงคิดจะทำอีกอะ มึงรอขอโทษเขาแล้วกัน
จะยังไงเนี่ยพี่เบล
อืม ให้มันขอโทษเขาอะ
อ๋อแล้วพี่เพื่อนเอยเพื่อนน้องพี่จะเอาเรื่องมันนะ
ไม่รู้แต่กูว่าไม่เอาหรอก
ไม่แล้วรถผมมาอยู่ไหน
รถมึงก็อยู่นู่นไงเวทีเดี๋ยวค่อยไปเอา
เออ ไอ้น้องชินไปขอโทษเขาเขาอยู่ไหนอะ
รอเขามา มึงไปเอารถมาก็ได้แล้วค่อยมาเนี่ย
เอามาเนี่ย ค่อยไป
เฮ้ยไม่น่าเลยว่ะเฮียเสียดายชิบหาย เตือนรอบนั้นน่าจะฟังได้แล้วนะเว้ย ทำไมถึงไม่ฟังวะเฮียเสียดายวะ โมโหชิบหายเฮีย โมโหแบบโมโหมากเลยนะเว้ยแต่ไม่อยากด่าว่ะเฮ้ย โคตรโคตรโมโหเลยตอนเนี้ย โมโหว่ะไอ้เฮียแต่แบบ พูดไม่ออก หงุดหงิดจัด
ใครออกมาผมโอนด้วยนะพี่
เนาะ
โนเวลผู้หญิง
ทำไมเขามาช้าวะ
ปกติเขาก็มาเวลานั้นหกโมงถึงหกโมงหกโมงเช้าของพี่ทักเรีย
ใคร ไม่หมายถึงไอ้คนที่นี่ไงใช่ปะ เนี่ยอังเปา
ทำให้เหี้ยอะไรวะ
อืมเนี่ย มึงก็คุยกับเขาเองอ่ะ
ไม่ก็ผมพูดดีนะคุณก็พูดดีกับผมดี
ควรดีด้วยไหมอะ
ไม่ก็ตอนแรกที่ผมที่ผมไม่คุยดีก็ตอนแรกอะอยู่ดีคุณมาปาดคุณแล้วคุณมาปาดผมแล้วคุณก็ขโมยของผมหมดเลยอะ
ใจเย็นน้องอย่าขึ้นเสียงดิ คุยดีๆคุยด้วยเหตุผลดิน้อง
ผมผมก็แบบอ่ะมันด้วยอารมณ์ด้วยครับ แต่แต่ตอนนี้ผมผมก็คืนของไปหมดแล้ว
สภาพไอ้เหี้ย ของที่มึงบิดไปก็ของคนในแก๊งมึงนั่นแหละมึงรู้ไว้ด้วย มึงบอกว่ากูแค้นเออกูแค้นไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ของของกูไง
หือ เฮียร้องไห้เลยสัตว์ ร้องไห้เลยเฮีย โคตรตึงเลยสัตว์ ร้องไห้ดิ ไอ้เฮียคนในแก๊งคนคนแบบที่จะเข้าแก๊งกูแม่งบิดเว้ย
ขอโทษครับ
หืม
ชื่ออะไร กูจะบอกลุงกูไว้ด้วยแค่นั้นแหละ
นั่นไงกูว่าละ แล้วลุงคือใครวะเนี่ยลุงอังเปาคือใครวะสัตว์ ชิบหายแล้วลุงอังเปาคือใครวะไอ้เฮียอยากรู้ว่า
ที่
ใครวะไอ้เฮียลุงตู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์ ลุงตู่วะไอ้เฮีย ลุงเด่นเหรอ เอาดี
มึงจะแจ้งมึงก็แจ้งนะกูรู้ไอ้เหี้ยกูทำผิดกฎกูรู้
ผิดกฎอะไรวะ
แต่กูยอมโดน
ไม่ไม่ผมผมผมไม่แจ้งหรอกครับ ผมก็ ไม่มัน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 คือการขู่เฉยๆครับ คือคือมันมันมันเป็นเหลี่ยมของผมอะ
ก็เหลี่ยมของกูเหมือนกันที่กูเล่นแบบนั้นอะ
ใช่ครับก็ผมผมก็แค่ขู่เฉยๆไง
เอา ที่นี่ไม่แดกข้าวไง
หลับเหรอ
อืม ไม่แดกข้าวน่าจะตาย อ่ะของพูดเนี่ยอ่ะ
ครับ
เอามึงก็คุยกับเขาต่ออ่ะ
วะ
นี่มันคือเด็กในนี่เหรอพี่เบล
ไม่มันจะเข้ามันจะเข้า Lucky ไงแต่
มัน
พี่เคยเตือนมันไปแล้วว่าห้ามบิดของ แต่มันดันทำอีก
แต่ถ้าเกิดว่าหนูมีแก๊งขึ้นมาอย่างเงี้ย
นั่นไงไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เข้า แต่พี่เคยเตือนมันไปแล้ว
มันคืนของพี่ไปยังครับ
คืนมาแล้ว
มันไม่ใช่ของหนูไงนี่มันของลุงเด่นลุงเด่นเขาฝากหนูขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามันไปทำงานกับผมก็ได้ทางนั้นอ่ะ
หือ
ให้มันตัวติดกับผมเลยได้ทางนั้นอ่ะ
ของลุงเด่นเหรอ
ใช่ของลุงเด่นมันไม่ใช่ของหนูเลย
หือไอ้เหี้ยนี่บิดคนในแก๊งไอ้สัตว์
สภาพอีกหนูจะไปมีของแบบนี้ขายเอาหนูถามหน่อยดิ ขับรถกำกำอยู่เลยนี่
อะรถผมคันเนี้ย
ไม่รถหนูเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยมึงบิดของลุงเด่นด้วยไอ้สัตว์ เหี้ยนี่มึงบิดของคนในแก๊งไงมึงนี่สุดจัดเลยอะ
ผมไม่รู้ไงครับพี่
มันไม่แจ้งหรอกคนในแก๊งเออมันไม่แจ้งหรอกมันก็แค่เหลี่ยมของมันมั้ง
กูฟ้องลุงไปละ
หนึ่งศูนย์สองเก้าครับ
ดังไหมมึงอ่ะ
เก็บเก็บบิลมาเลยครับ
ไม่มึงเดี๋ยวกูให้หมอเรียกอะไรครับ
หนึ่งศูนย์สองเก้าครับ
เหี้ยบิดคนในแก๊งไอ้สัตว์กูเชื่อเลย
ไม่หลังจากนี้ก็ทำงานกูแค่นั้นแหละตัวเตียวกูเลย กูดันให้ของอ่ะ
เย้ เก่งว่ะ
โอ้ยผมกูจะปวดแปดร้อย
มึงไม่บอกให้หมอฉีด น้ำเกลือวะ เออนั่นแหละก็นั่นแหละมึงก็ไปจัดการกันเองแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจัดการให้นะ
แต่กูแค่บอกว่าอย่าทำอีกแค่นั้นเอง แล้วเรื่องไอ้เหี้ยดีทรงดีซีอ่ะอย่าไปหาพูดอีกนะมึง นั่นแหละกูไม่ว่าอะไรหรอกแค่ไม่อยากให้มึงทำแค่นั้นเองไอ้เปามากับพี่ไปเอาของ
หนูเก็บรถก่อน
เลิกทำซะเหี้ยไอ้ใส่อะเออ
เจอกันพี่ เจอกันพี่ จัดการให้
มันแจ้งมันคุยดีซีกันนะดิเฮียจะมาแจ้งใบเว้ยมันคุยดีซีกัน
ทำไมเป็นผู้หญิงนี่
ผมตัดสินไม่ได้ครับผมไม่ใช่หัวหน้าแก๊ง ฮะ
ทำไมเป็นผู้หญิงนี่
โดนพี่เอ็กแกล้ง
อืม สวยเชียว
ก็โทรหาไม่ได้ไงบัสทำไมอะ